พี่ขายยังไม่กดหรอ วันก่อนลูกค้าส่งรีวิวมาให้สวยมากพี่เอ๋ เนาะพี่เอ๋หรือพี่อ้อ ลูกค้าค่ะตัวนี้รวมผ้าเสื้อสาวอวบรวมผ้าคอตตอนลีนินชีฟองสะดุ้งลูกไม้จั่วมันตัวแรกเลยเป็นลีนินจ้ะ จั่วตัวแรกมาก่อนเลยลีนินจ้ะ ลีนินลาย ลีนินลายฮาวาย ตัวแรกก็ลีนินเลยนะ รวมผ้านะคะลูกค้าสาวอวบนะรุ่นนี้นะลูกค้าค่ะซื้อ2ลูกลดอีก300 บาท มีทุกผ้าจ้ะ ซาแร่ ไปไวๆเลย มาผิดเวลาวันนี้ 2:30 แล้ว ลูกค้าแบรนด์เยอะสีสันสวยพี่เอ๋บอกมาพี่เอ๋ confirm ใช่ไหมใช่พี่เอ๋ไหมถ้าที่หนูจำไม่ผิดหนูเห็นเหมือนหนูเห็นรีวิวแวบๆนะคะสีสันสวยส่วนตัวหนูว่าก็ รุ่นนี้เหรอรุ่นนี้หนูเรียกว่าอวบใหญ่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่เท่า SD หนูว่า SD ใหญ่กว่า หนูว่า SD ใหญ่กว่า แต่ก็ไม่เท่าจับมือหนูว่าจับมือเล็กกว่า ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะกลางๆเหรอ เนี่ยแม่ประมาณนี้แหละรวมทุกผ้าเลยนะ มีทุกผ้า ผ้าสะอาด บอกเลยกีก้าเชอรี่พี่เล่นไปเถอะผ้าสะอาดมากๆจุดเด่นของเขาคือผ้าสะอาด2ลูกลด300ก่อนหน้านี้ไม่มีโปรกี่ลูกก็ไม่มีโปรวันนี้มาให้โปร เพิ่งให้ เพราะว่าของเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวไม่มีที่วาง
มาจ้า
ตู้ Apple จะเข้าเดี๋ยวไม่มีที่จะวางเอารวมผ้าเลยค่ะลูกค้าสวยๆเอาไป สีสันสวยจ้ะ ตัวนี้ ใหญ่ไม่เท่า SD แต่ไม่เล็กเหมือนจับมือ อ่ะแปลสิ 2,190 2ลูกลด300เอาสิ ฉันปล่อยโปร
ป้ายนี้น้องอะไรนะเชอรี่
ปกติไม่เคยมีโปรเลยนะเพราะว่าเสื้อสาวอวบนี้เป็นราคาพิเศษเสมออ่ะตัวนี้ซิงจ้ะ จะบอกว่าคุ้มเอาเลยจุดเด่นของเขาคือใหม่
ใหม่
จุดเด่นของเขาคือผ้าใหม่สีสันสวยผ้าใหม่เงาวับ
ซึ่ง เงาวะดูดิลูกค้าสีดำยังแบบ
เธอตู้เพิ่งเข้า สีดำยังเงาอ่ะ
ยังเงาอ่ะ
แต่ฉันชอบดอก
ลูกค้าพารา2190นะคะลูกรีวิวเหลือเพียงแค่1990ซื้อ2ลูกลดไปเลย300 บาทนะคะลูกค้ามาจัดโปรกันให้เนาะลูกค้าสำหรับน้องเชอรี่ค่ะ
พี่เชอร์ค่ะพี่เชอร์
เสื้อสาวอวบเนาะลูกค้า
น้องจะเป็นแฟชั่น
ดีจ้ะ Fashion Week เอาใหม่นะอย่าว่า
ทำไง
ไม่เล็กไม่ใหญ่อะลูกค้า
ไม่เท่า SD ยังไง
ใช่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะ
SD ก็ยืนหนึ่งใหญ่กว่าในความรู้สึกหนูอะ ดูจับมืออะไซส์มันจะแบบว่าเท่าเกือบเท่ากันไปหมดเลย
เจอแล้วนี่
งานแบรนด์มีหมดค่ะลูกค้าเอาไปคัดกันเองได้เลย
เนี่ยอก36 เริ่มได้เลย แม่ใส่ได้เนี่ยอก 36เอ้
จับเลย
ใช่
ยไม่ใช่
อันนี้ประมาณ 3ใช่ 38
38 ประมาณ
ใหม่มากนะลูกค้า
เพิ่งเข้ากี่วันเองอะ
อย่างเนี้ยลูกค้าถ้า
เมื่อวานเนี่ยเมื่อเช้าไง
อ้าวเพิ่งมาเมื่อวานเหรอ
เป็นทรง
เมื่อวานหรือเมื่อเช้าเมื่อวาน
ถ้าเป็นทรงคล้ายๆแบบเนี้ยคือได้ยันประมาณ
เมื่อวานเราลง แม่มาเมื่อวาน ทำไมเมื่อวานเราไม่เปิดวะ
2X เลยนะ
ว่าเราเปิดเอลยี่ใช่ไหม เนี่ยวันๆมันเปิดแบบ หมดทุกงานไม่ได้เนาะ ถ้าเราไม่เสียเวลาโชว์ทุกตัวเราจะเปิดทุกงานได้นะ
ใช่แต่ว่าเราพยายามจะเปิดให้ลูกค้าดูทุกตัวเนาะเพราะว่าให้เห็นสินค้านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เปิดทุกยิ่งเปิดทุกวันยิ่งจำไม่ได้อะ
ในรอบนี้มาของลง
แต่นี่มาเมื่อวานเลยนะลูกค้าเพิ่งสดอุ่นๆเลยจ้ะ
พร้อมเสิร์ฟเมื่อวานเพิ่งมาเลย แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยปกติเราไม่มีโปรเลย
อุ่นๆจากเตา
แต่วันนี้รอบนี้เยอะมากจัดโปรให้นะคะ ลูกค้า
รีบขายให้หมดหมดตู้จีนจะมาแล้วไม่มีที่เก็บ
เฮ้ยวันนี้วันอะไรอ่ะ เฮ้ย2 วันนี้นะ
ใช่วันอาทิตย์
ตอนนี้ไงรีบขายเลยไง จัดโปร
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมีสายเข้าแน่
ดูแม่
ฉันต้องทำยังไงอันเนี้ย
หอมมาก
อันนี้ทำไม่ได้ละ ฉันต้องทำอันนี้ใช่ไหม
แน่
เปิดโหมดพระจันทร์เหรอ
ใช่จ้ะอาจารย์
อันนั้นสลับไม่ได้แล้วอ๋อมันเปิดโหมดพระจันทร์จะเป็นทั้งสองเครื่องถูกปะ
ใช่ค่ะ เป็นไอ้นี่อันเดียวกันไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นเขาอันเดียว
ใช่
จะได้ไม่ต้องใส่เข้าเดี๋ยวใส่เข้าเนาะลูกค้าเนาะเวลาใส่เข้ามันจะกระตุกไง
นี่ค่ะ สวยจึง
เนี่ยลูกค้า หนูว่า
ผ้าใหม่นะลูกค้า หนูว่าใหม่อ่ะ
คือผ้าใหม่จุดเด่นของเขาคือใหม่แน่นอน
เอาใหม่อ่ะ ใหม่จริง
สีสันสดใส
ไม่ใช่กระสอบอื่นแบบมันเก่านะลูกค้า แต่หมายถึงป้ายเนี้ยคือกับราคาด้วย
ใหม่แน่นอน ใหม่กริบ
ไซส์ดีด้วย ป้ายเยอะแบรนด์เยอะนะคะ ลูกค้าเอาไปคัดกันเองพอแบบงานออกเขาเรียกอะไรงานป้าย US อะเนาะลูกค้าต้องไปดูกันเองว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรอะไรยังไงเนาะแล้วก็แม่ไปคัดหัวกันหางกันได้เลย เพราะว่าคำว่าหัวหางแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันแม่
น้องตัว
บางทีหนูชอบ พี่เปิ้ลอาจจะไม่ชอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สองตีกันตลอดเพราะว่าเวลาเลือกผ้านะ
ใช่
น้องก็เลือกอย่างพี่ก็เลือกอย่างไม่ได้ยินหรอใครพี่
ไม่ได้ยินหรอ
ต้องสองคนเลยปะ ฉันว่าเป็นที่ตูดเชื่อไหมมันไม่ได้เป็นที่ไมค์หรอก
ตูดไฟมันขึ้นนะ
ต้องถอดลองถอดแล้วใส่ไหม
ไฟมันก็ขึ้นนะ
ไฟขึ้น
ถ้าเสียบก่อนเปิดไลฟ์มันไม่เข้าอ่ะไม่ต้องไลฟ์แล้วค่อยเสียบ
ใช่หรออันนี้คือเทคนิคได้ยินยังตอนนี้ ได้ยินไหม
อ๋อมันได้ยินจากตรงนี้
<coughs> ดีเลยใช่
ใช่ปะ
ไม่ถ้าพี่ยืนไปใกล้ๆเสียงมันเข้าอยู่แล้ว ต้องยืนไกลๆ
ฮัลโหลจ้า ลูกค้าจ๋าได้ยินไหมจ๋า
โหสีสันดีมาก แต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบดอกนะบางคนก็ชอบลักษณะแบบสีพื้นๆแบบสไตล์แบบมินิมอลนะลูกค้านะนึกออกไหม
เออ มันได้ยินจากตรงเนี้ย ได้ใช่ไหม
นะอ่ะลูกค้าตัวนี้เชอรี่นะคะบอกราคาไปอีกที
เชอรี่ค่ะลูกค้ากระสอบ2190ลูกรีวิวเหลือเพียงแค่1990แล้วก็โปรโมชั่นให้ด้วยค่ะลูกค้าซื้อ2ลูกลดไปเลย300บาทนะคะลูกค้าปกติเราไม่มีโปรโมชั่นเลยเนาะ
ไม่มี
เพราะว่าหนูบอกเลยว่าเสื้อสาวอวบอ่ะหนูขายได้ตลอดแล้วก็ขายดีมาก
หนูจากราคา 2,900เหลือ
ใช่วันนี้เราขายแค่21 ใช่ 219 รีวิวไปอีกอัดโปรไปอีกหูลูกค้าไม่คุ้มยังไงก่อน
2,500 เหลือ 2190 นี่อัดโปรไปอีก
เอาปากกามาวง
นี่ขายแข่งกับไอ้นี่เลยนะกันจอมพลังเพราะว่าเขาไปดูนู่นไง
ขายแข่งกับตัวเอง ขายแข่งกับตัวเองอะตอนเนี้ย
เขาไปดูกันจอมพลังกันหมดแล้ว
แม่มาเอาได้เลยนะ
นะลูกค้าอยาก
พรุ่งนี้แอบกระซิบนะคะลูกค้าหุย
ไม่ต้องห่วงสวย
หนู ลงของ
ยังไง
เราก็บอกไม่ค่อยว่างนะแต่รู้ทุกเรื่องเหมือนกันนะเรา
ช่ำๆเลย พี่เปิ้ลดูข่าวจริง
ตามทุกกระแส
ลูกค้า หนูสปอยว่าหลังจากวันนี้
ยังไงอีกอะลูก
ลงของช่ำ
แอบบอกอีกแล้วหรอพรุ่งนี้เทพีมาใช่ไหม
ลงของช่ำ ลงของช่ำ
พรุ่งนี้มีอะไรมาหรอใครรอ
จะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันนะคะ
ใครรออะไร ใครรอเอวยืดลีนิน
ทั้งพรุ่งนี้แล้วก็มาลืนมาซืนไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนลูกค้ารอกันเลยแม่ใครที่รอ
ตายแล้ว ไม่ต้อง ไม่ใช่ลูกค้าไม่ต้องพักต้องผ่อนเราด้วย
ใช่ <laughs> ลูกค้าใครที่รอแบบน้องแอปเปิลงานจีนนะหนูบอกเลยว่าทักหาได้เลยนะเพราะว่าบางรายการนะลูกค้าหนูมีของเข้าจริงค่ะแต่ว่าบางทีบางรายการหมดกลางอากาศไปแล้วนะลูกค้าคือรอของมาหนูส่งอย่างเดียวเลยเนาะ แม่
สวยไหมแม่
หมดตั้งแต่ของยังไม่เข้าตู้
ใช่บางทีของ
ตู้ยังไม่เข้า
ตู้ยังไม่เข้าคือของหมดแล้วนะแม่
ของยังไม่เข้าตู้ เออใช่ของยังไม่เข้าตู้หมดแล้วจริง
ต้อง รีบนะเพราะว่าอย่างน้องจีนอ่ะอาจจะมาประมาณ2เดือนทีเนาะ
เดือนสองเดือนเพราะว่าเราสั่งทำงานคัดไง
ลูกค้าใช่2 เดือนทีนึง ใช่ลูกค้าเพราะว่าป้ายเปิ้ลเป็นป้ายของเราเองเนาะลูกค้าก็คัดสรรนะคะลูกค้าประมาณเดือน2เดือนกว่าจะเข้าทีนึงเลยใครอยากเก็บอะไรรีบเก็บเพราะว่างานเนาะลูกค้ามันแฟชั่นอะลูกค้าแล้วก็สีสันสวยงามแบบเอาใจวัยรุ่นอยู่แล้วเนาะก็ขายดีแน่นอนลูกค้าเพราะว่าเสื้อผ้าวัยรุ่นอะเขาขายกันบ่อยซื้อกันบ่อย
เปลี่ยน เออและ ชูเลยไม่ต้องรอพี่ วันนี้เราไลฟ์สายเนาะช่วยกันชูเลย เรามาสาย เราต้องช่วยกันวันนี้ขอพี่ชู
นี่เลยจริงใจสีส้ม
ชักส้มมาเหรอที่เขาไปจัดการจอกันจอพลังเมื่อกี้ใช่ไหม
ได้เลยจ้ะ อุ้ยแต่ดีนะหนูยังไม่ค่อย
ไม่ค่อย
แย่มากเวลาใส่เสื้อสีแรงๆอ่ะ
ได้โย
ดู นี่ทรง
ลีนินจับ
แซลมอนไหม ทรงแซลมอนไหมเออ
เออเขาเป็นยังไงกันมั่งแล้วว่าตอนเนี้ย
ไม่ค่อยได้ น่าจะไปอยู่ในฮ่องกงหมดแล้ว ไม่สนุกเลย
หมดจากเรื่องพระมาเรื่องแบบ
ไม่มีอะไรแหละ
บริจาคอีกเนาะ แล้วคือที่เนี้ยเราก็บริจาค แล้วเหมือนบริจาคทุกอันโดนหมดทุกอันแล้วนะตอนเนี้ย
จริงอะดู
โดนทุกอันที่บริจาคให้เขาเลยอะฉันงงมาก
อุ๊ย
หรือเป็นเพราะเรา
อาจจะ หนูว่าอาจจะ
ฉันทำบุญอะไรไป
เอาต่อไป
ทำไมเขาโดนกันหมด
น่าไปทำแบบบ้านเด็กกำพร้าดีกว่า
ไป
อย่า อย่าไป
ลูกค้าส่งมาได้เลยนะบ้านเด็กกำพร้าเนาะแล้วก็พวกโรงพยาบาลต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะไป
ทำไอ้นี่เลย ใช่
เราจะเปลี่ยนแนวแล้วเราจะเปลี่ยนแนวพระกับมูลนิธิแล้วเราว่าเราไม่รอดเพราะว่า
ไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้แล้ว
เราทำปุ๊บเขาโดนเลยอะ
อาจจะยังนะ อาจจะหยุดก่อนนะตอนเนี้ย
ทำไมอะ เอาลูกค้าเอาผ้ากันก่อนสวยจะตาย
เออดูดิ
เชื่อน้องพี่เอ๋อยู่ไหนพี่เอ๋เข้ามาคอมเมนต์ให้หนูหน่อยสิว่ามันสวยแค่ไหนพี่เอ๋จ๋า
ลูกค้า
พี่เอ๋เอากิก้ากับ
อ่ะ ดูดิ
เชอรี่ไป
แม่สวยนะ
ผ้ามันสีสด
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้สีมันสดผ้ามันใหม่คือข้อดีเลยนะข้อดียืนหนึ่งของเชอรี่กิก้าคือสีสดผ้าใหม่
หนูว่าสีมันสด แล้ว แล้วน้องเชอรี่อ่ะลูกค้าไม่ได้มาบ่อยๆนะ เชอรี่ไม่ได้มาบ่อยนะ
ลูกไม้ของแม่เท่านั้น เชอรี่ประมาณ2 เดือน
ดูดิ อ่ะแม่ดูดิ
อันนี้ปล่อยโปรบอกแอดมินไปด้วยเลยเนาะกิก้าเชอรี่ลูกค้าจับคู่ได้ 2ลด 300
หนูบอกให้ บางทีอ่ะลูกค้าดูแบบผ้าพวกเนี้ยถ้ามันเป็นยิ่งสีเข้มๆเนี่ยถ้า fade อ่ะคือเห็นเลยว่าแบบ
มันจะต้องเนาะมันจะต้องเป็นดวงดวง
เก่าอ่ะใช่
มันจะต้องสีไม่เท่ากันสวยไหมแม่ดูดิ
นี่จ้า
ฉันชอบลูกไม้ว่ะหรือฉันถึงวัย
ซึ่ง
อันนี้ปรับให้มันสีเป็นธรรมชาติได้ป่ะมันเหมือนกับว่า เมื่อกี้โชว์สีชมพูมันขาวๆออกขาวๆเอาหน้าสด
ตอนนี้เหรอ
หน้าไม่ธรรมชาติหรอตอนเนี้ย
อันนี้มันปรับอยู่เหรอ
มันเหมือนมันใช้แอป
ไม่
แต่ว่าตอนนี้เราก็เดี๋ยวหนูดูก่อน
ลินแม่
พี่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
กระสอบหนึ่งประมาณ 210 ตัว 200 บวกอะลูกค้า
ใช่ เราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะเพราะว่าเราใส่ไอ้พื้นหลังอันนี้อยู่มันจะซ้อนกันไม่ได้ อาจจะเป็นแบบ
แต่มันกระพริบกระพริบที่หน้านะ
สีตัดเปล่าพี่ตก เหรอ สีชมพูชมพูเหรอ
เปล่ากระพริบ
อาจจะเป็นแบบที่มันเป็น
กำจัดฝ้าหรือเปล่าแอปกำจัดฝ้า
ตั้งไว้ใช่ป่ะ
นะ หน้าใสทุกอันหยิบขึ้นมา
ตั้งไว้ตั้งไปแล้วใช่ไหม
ฝ้าขึ้นเยอะมากเลยทำไมอ่ะลูกค้าค่ะ ช่วยหนูหน่อย
ดู
ใครมีคลินิกแนะนำไหมลูกค้ามันสวยคือน้องเชอรี่อ่ะลูกค้าค่ะจะลองซื้อร่วมกับน้องกีได้นะลด300ไม่จำเป็นต้องป้ายเดียวกันเนาะ
นี่จ้าสวยๆจึ้งๆแม่
ลองดูลดได้
ลองซื้อมาก่อนเดี๋ยวลดให้
ลองกดมาเลยจ้ะ
แต่สำหรับไลฟ์วันนี้อารมณ์ดี2ลูกลด300ค่ะลูกค้า
แล้วแต่ฮอร์โมนในแต่ละวัน
รีบซื้อนะแม่ แต่พรุ่งนี้ไม่ลดนะหนูบอกให้
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าพรุ่งนี้อารมณ์ไม่ดี
ฮอร์โมนขึ้นเหรอ
พรุ่งนี้อารมณ์ไม่ดี ลูกค้าป้ายเชอรี่เนาะอีกหนึ่งป้ายขอฝากไว้มาไม่บ่อยแต่สวยแล้วก็สีสดมากๆลูกค้า
ลูกค้าเริ่มถามแล้วนะว่าวันนี้แม่ค้าอารมณ์ดีหรือเปล่าคะ
จริงเหรอจริงจังปะ
ออกปะเผื่อลดไงเผื่อได้ส่วนลด
แม่
ไม่เกี่ยวแม่บางทีมันแบบเป็นโปรหน้างานเนาะเราก็พูดกันขำๆแต่จริงแหละ
ไม่ได้ซื้อ
ใหญ่ๆใหญ่ๆโอ้ยลูกค้าจากแพนดี้ไปนะโคตรดี
จ็อกกิ้ง แผ่นป้ายแดง
ดู
มีสเวตเตอร์
นี
อุ้ย่น่ารักเนี่ยงานพื้นสวยจะตายลูกค้า
เนี่ยลูกค้าแต่ว่าเป็นแขนกระดิ่งนะจ๊ะ
ฉันชอบ
เนี่ย
เวลาแบบอย่างเงี้ยขโมยของได้
ใช่เวลาลองก็จะเป็น <laughs> พี่เปิ้ล
คุยได้ด้วยใช่ป่ะ เวลาเราไปซุปเปอร์อย่างเงี้ยเราก็ใส่ในแบบช่องแขน
นี่
ใส่ในช่องแขนอุ้ยตรงนี้สมองเอว
แต่สีสด สดมากสีสดมากลูกค้า
สีใช่ สีสดมาก
สีสดงดงามอ่ะ เนี่ยพี่เปิ้ลต้องชอบแบบเนี้ย
ใช่ รู้สไตล์แม่เราใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ไปอยู่กับแม่หนู
<laughs> เฮ้ย รุ่นเดียวกับแม่เธอแล้วเหรอ
ดูแต่ลูกค้ามันสวยนะ
แรงอยู่นะ
ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยมันสวย
เออว่าฉันเหรอเธอ
ก็เป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบว่าแม่บ้านใช่
แม่ สวยๆทำไมอ่ะมันดูดีนะ
แบบนั้นเลย
เธออย่าว่าแม่ค่ะ
พี่ฝันสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่จ๋า
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของอะไร
เอาเลยลูกค้าสวย
สวยเดินไปไหนอะสวยอะ อู้อีกแล้ว
โอ้โห
มาก่อนสินค้าก็
สวยเดินไปอู้อีกแล้วลูกค้าส่งเดินไปอู้ตลอดเลย
โอ้โห
นี่ไปร้องคาราโอเกะนะกลางคืนไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนลูกค้าหรือจะเปิดไมค์ใส่แอปที่เขาร้องคาราโอเกะแบบแม่แตงโมอ่ะเธอ
โอ้โห
แอปอะไรวะ
พี่เปิ้ล
เอ้าแม่พูดจริง
ดูดิ
ที่เขาร้องอ่ะเขาฮิตกันนะ
ลูกค้า สวยมาก
ร้องคาราโอเกะอะ
ทำไมมันกระตุกอะ
เน็ตเปล่า
ไรอะ เนี่ยหนูเปิดไว้อยู่
เน็ตเปล่า
ลูกค้าอะไรกระตุกไหมคะ
เน็ต
โหลดป่ะพี่ตรงปกติเหรอ
แล้วทำไมสีขาวมันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
อ้าวทำไมของหนูไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยค้างเลย
เราจะขายยากเกินไปวะถ้าเรามีหลายราคา เธอมาเมื่อกี้สีแดงไปไหนแล้ว
อ้าว ดับเลย
ใช่ไหม
เครื่องไหนดับ
วันหลัง
เนี่ยแล้วลูกค้าก็จะหลุด ลูกค้าจะหลุดออกเพราะแบบเนี้ยเพราะว่าอินเทอร์เน็ตอ่ะ หยุดชะงักของหยุดชะงักว่ะ หยุดชะงักของเสียงด้วย ลูกค้ายังเห็นอยู่ไหมอ่ะ
นี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วกลับมาแล้ว
พี่ปิดอินเทอร์เน็ตของตัวเองด้วย
มาแล้วค่ะ ลูกค้าดีขึ้นไหมคะเห็นมันไม่ค่อยชัดเลย
เน็ตมันไม่ดีไง
เนี่ยมันเหวี่ยง
speed มันตกลูกค้า นี่ดิสโก้มาอีกแล้ว
อ่ะดูดิ คนจะโซซึ่งโซโซ
เอาเป็นว่าบอกได้คำเดียวว่าผ้านี้ใหม่
เอาเป็นว่ารีบซื้อก่อนที่มันจะหมดเพราะว่ากว่ามันจะเข้ามาแม่
จะเปลี่ยนเป็นราคาเดิม 2 เดือนเด้อ
เราจะไม่ลดแล้วนะ ไม่เอฟอะ ลดกันแล้วรีกันแล้ว
สีดำน่ารักมากใช่ แม่อะไร บอกอยากดูอะไรก็บอูกฉันชอบนะ
ด สวยโซ
ฉันชอบความดอกแบบนี้ด้วย
สีแดงแบบสดเวอร์เอาจริง
ลูกค้าต้นทุนอะประมาณ10 บาท
ลูกค้าเอาไปรีด สวยมาก มันประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ210 220แล้วแต่ลูกค้า15 กิโลเต็ม
220 220เลยเหรอ
แล้วแต่ลูกค้าถ้ามันติดผ้าบางเยอะหนูก็ได้จำนวนอยู่เลย
ลูกค้ากับพาราอ่ะห นูคิดได้เป็นราคาปกติเลย2190 220ตัวเหรอคะ
ตีไป210ก็พอ10 บาท
2190 หาร210 ตัว
10 บาท นี่ฉันชอบหนูชอบลายแบบ
ใช่10 บาทลูกค้าต้นทุน 10 บาท
ชอบลายแบบ
ต้นทุน10 บาทนะจ๊ะแต่ถ้าใครได้ลูกรีวิวไปเนาะ1990เนาะลูกค้า
ก็ประมาณ10 บาทอยู่ดี ตีไปกลมๆ
ใช่เหรอ 9 บาท
เออตีไปกลมๆ
10 บาทอะประมาณนั้น ลูกค้าต้องเก็บแล้วนะเชอรี่อะ
ป้าเชอป้าเชอ
หนูแอบว่า มันสดแล้วมันก็
มันเพิ่งมา
ไม่เล็กลูกค้าเป็นสาวอวบแต่ว่าไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ เนี่ย
มีทุกผ้าเลยนะลูกค้าค่ะ
ใช่รวมผ้าทั้งหมดเลยค่ะลูกค้า
น่ารักเลย
คุ้มมากๆกับน้องเชอรี่เนาะ
น่ารัก อยากให้ลองขายดู
หนูว่ามันสวย
มันเป็นงานที่ขายง่ายด้วย พี่จ๋ากอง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 
อย่างอย่างอันเนี้ยอันต้องบอกว่าไงปกติอะลูกค้ามันก็จะมีลายแบบ
3ตัว 100 ปะ
ส่วนมากถ้าเป็นป้ายอื่นอาจจะมีเป็นพวกกีก้าอะไรเงี้ยจะเป็นลายดอกไม้ค่อนข้างเยอะเนาะเป็นลายดอกไม้เป็นลายเป็นเขาเรียกว่าโบฮีเมียนเหรอประมาณนั้นแต่อันเนี้ย
สวยจังเลย อ่า ใช่ เอาน้องส้มออก
น้องเชอรี่อ่ะมีความแฟชั่นอยู่นะลูกค้ามีความแฟชั่นนะคะ
นี่ของพี่ โอ้ยนั่นๆ2 ตัวได้เลยหนูของหนูอะ
มีความแฟชั่นเนาะ เนี่ย แต่ละงานอ่ะลูกค้าไซส์ก็ต่างส่วนมากก็ต่างกันที่ไซส์ลูกค้าผ้าคล้ายๆกันหมดเลยนะคะลูกค้าแต่ว่าขึ้นอยู่กับแม่ๆเนาะว่า
ได้ทุกป้ายแหละ
ชอบป้ายไหน
สไตล์
ชอบสไตล์ไหน แต่จริงๆงานทุกป้ายเลยค่ะลูกค้า ส่วนมาก
ลูกค้ารออะไรอ่ะ
ส่วนมากอ่ะเขาก็
ลูกค้ารอของ อ๋อแล้วเรามูไม่คนยกของ
เอาไปหลายๆป้ายไปรวมๆกันนะแม่
อุ้ยหนูชอบเชิ้ตแบบนี้ ก็เห็นสอสอจีนเขาใส่กันอะแบบเนี้ยกับเสื้อกล้ามเหรอ่
นี โต๊ะ ป้าย
เนี่ยที่เขาใส่กันอย่างนี้กางเกงยีน
ใช่ ไปเที่ยว
กับกล้ามอันหนึ่งอะ
ใส่อะไรเงี้ยเนาะ
เออ อ้าวแต่มันเป็นแฟชั่นเด้อ
ใช่แล้วจ้ะนี่ป้ายอยู่จ้ะ
มันเป็นตัวนี่ฉันนึกว่ามันขาดเว้ยมันเป็นแบบสไตล์แม่
ไม่ใช่ แฟชั่นคืออิสระไง
เอออิสระเกิน
เริ่มอิสระเกินและดูไม่ออกใส่ไม่เป็นด้วย
ดูไม่ออก ใช่ ทำเพื่ออะไรวะตรงเนี้ยติ่งเนี่ย ทำเพื่ออะไร ฉันงงแต่มันต้องมีวิธีใส่อะแม่
แค่นี้แหละ แต่มีกระดุมอีกนะ
มันไม่ได้ขาดนะอันนี้เขาเย็บมาแต่ว่าหนูไม่เข้าใจเขาอะ
แต่ไม่มีรูแล้ว
คืออะไรวะ สไตล์เหรอ เนี่ยอิสระเกิน
อิสระแฟชั่น
มีติดแบบอย่างนี้บ้างไม่เยอะนะอิสระน้อย
แฟชั่นแปลว่าอิสระจ้ะ ลูกค้า
ส่วนใหญ่มีแขน
เชอรี่นะเชอรี่นะจ๊ะไปนี้
แม่ไม่รักหนูแล้วใช่ไหม
ใช่แม่หนูจะไม่ไลฟ์แล้วนะหนูก็จะ
หนูจะเลิกละ
ร้องไห้หนูก็จะไม่ส่งของแล้ว
เลิกเลิกเลิก โวยวายดิ
เลิกขาย 2,500 ค่ะขาย 2,190
เลิกเลิกเลิกลูกค้าชอบให้โวยวาย
นี่
เริ่มขายแบบพิมลี่หรือเปล่าวะ
นี่จ้ะนี่จ้ะ
ลินินขาวไหม
โซโซ
ลินินขาวลินินขาวเดินตัดป้าย
โอ้ ยนี่แบบโซตึ้งโซตึ้งอ่ะ อ่ะ
หม
ไปลูกค้าไปดูตัวอย่างงานกันนะคะ
ดลมหายใจ
ลูกค้าตัวนี้เป็นเสื้อสาวอวบนะคะ ป้ายเชอรี่ค่ะ
เชอรี่ ส่งลูกลด 300ไปเลยนะลูกค้าทำราคาใหม่ให้เรียบร้อยลูกค้ารับเยอะบอก
ป้ายเชอรี่นะคะ เอาแขวนของหนูไม่ทันอ่ะ
แขวนไม่ทันหนูอีหนูดู
ลูกค้าสวยมากๆอ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูงานกันนะคะลูกค้ากับน้องเชอรี่เนาะป้ายเชอรี่นะคะ
เสื้อเย็บชักโครก ดูลาย
ลูกค้าถ้าลายอยู่ที่2190นะคะ ลูกค้าเป็นรวมผ้าเนาะ
มีนินซาร่าด้วย
รวมผ้าทุกผ้าเลยแม่คุ้มค่าแน่นอนต้นทุนประมาณ10 บาทค่ะลูกค้าใครอยากได้กำลังมองหาไปขายตามตลาดแม่ตัวนี้ต้นทุนแค่10 บาทค่ะไปดูตัวอย่างงานกันในหุ่นนะคะ ลูกค้านี่เนาะเสื้อสาวอวบนะคะใครสนใจอยากดูภาพเพิ่มเติมนะคะก็ inbox สอบถามกันได้เลยนะคะ
เธอต้องเอียงรับกล้องอะเนี่ย นี่เวลาแพนกล้องก็จะเห็นไม่ต่างกัน